สบายดีนะสบายดีนะทุกคนนะมือนีกับมาพบกับคาซาร่ากันนะทุกคนมือนีน่องเข้าวกับไหลออกมาข้างนอกทุกคนออกไปซื้อข้าวนอกกบพักกับเข่าเบิร์ดเดินน่องข้าวก็ได้ออกมาซื้อข้าวกับพักกับขี่โดดว่าตามทางน้องก็ได้เห็นนะข้าเจ้าคล้ายอันนี้กันเนาะคล้ายนมใหม่นะทุกคนกันมีหลายอย่างเนี่ยข้าเจ้าคล้ายอยู่แค่ขาแล้วเข้าเสียหายเบิร์งนะนี่นะทุกคน แม่ขาไม่ใช่เด่ะแ <c oughs> ม่ขายัางมีเผื่ออยู่ทุกคนแม,ม่ขายัางแดงเงินเนี่ยเนาะม่วมีเงินแดงโอ้ม่งม่วงไรแฉะทุกคนม่งมง่วงหม่งมง่วงสุกมาเดาคล้ายหลายอย่างนะทุกคนอันนี้เอียงคืขึ้นบ,บัวยเก๋ไปแล้วนะอันนี้ก็เป็นพับขาทุกคน ก็ใช้เขื่อนชะอมเนาะเอ้ยอันนี้คือปติตรงาเดียวหมักแขงงี้เลยงาเดียวอันนี้ก็เป็นนกไม้ดองนะทุกคนเนาะข้าเจ้า,าขายนี่บักค้ามนำทุกคนอู้หูปิตาเศษนกไม้สดๆเนาะข้าเจ้าเพิน่นเอาม,ามาันต่ก่อเพิ่นเนกเพิ่นเอามาขายแคมทาง มีหลายอย่างนะทุกคนโอ้ทุกคนอันนี้แหนมันทุกคนโมเมนต์น้ไมัดองข้าวกขอเช่าแหนงมันไปแกงนะทุกคนเนาะอยากกินแห้งให้ไม่ได้กินเพิ่งแต่ถุงหนึ่งสามสิบห้าบาททุกคนอู้ได้ได้เติบเอาถุงหนึ่งจ้ะ,อจะเอาจะอมไม่ลูกจะอมจะอมกําเท่าไหร่จ่ะสิบบาทอู้ชอบอมน,นึ่งนะทุกคน,น จะโอมู้งห่างสองกัมอ่ะเอาเงิน,นให้ดอ้วป่ะ,ะป้าขายทุกวันไหมจะ๊ะม,มันเป็นรางวัลนะลูกเพราะว่าบางทีมันหน่อไม้มันไม่โตอย่างคนเมื่อกี้เนี่ยเขาซื้อสิบสิบห้าโลจ้ามกองหัวนันนเงินให้เนี่ย หนูก็มา่อยนะแต่ว่าไม่เห็นมากถ้าป้ากลางร่มอย่างเงี้ป้าจะกลางร่มเร็วจ้ะดีมากหนูก็เขียนเบอร์ป้าเขียนเบอร์หนูไว้นะถ้าล้วก็โทรสั่งอะเนาะออโทรมาสั่งป้าเม่ไดวป้ามาถึงเมื่อกี้นี่ีกดซื้อสิบสิบโลเนี่ยค่ะป้าก็ข้าขายเท่ากันหนูนะอ๋อสั่งแล้วป้าบอกหนึ่งนะลูกห้าสิบกับกับกัไม้ถุงหนึ่งอันนี้สามอันนี้อันนี้ของหนู ห้าห้าใช่ไหมป้าท้าหนูสี่สิบห้าย่างย่างเขาพัฒนา้าไใช่ไหอันนี้ของอันนี้ของหนูใช่ไหมลูกค่ะของเจ้ามึงนึงเนี่ยอันนี้ของขวัยพ้าท่านเลยขายอ๋อคนละเจ้ากันมาขายหมดไหมป้าหมดหมด ขายดีเนาะหมดเร็วบางทีก็หมดห้าโมงครึ่งจะไปตลาดนี้มันยังไม่น่าง่ามันหรือว่าป้าเอาน้ำถูกน้ำมันหายากหน่อไม้ส่วนเชิญยายมีแต่หน่อไม้รองมีสามสี่ห้าสิบห้าเนาะค่ะให้ตามไปนะเออนี่ไงเพราะว่าของป้านี่คือมันสดอ่ะค่ะนี่ถือเกินกิ๊ตูเนาะคู่ไม่มีค่ะ รถก็หลายๆทุกคนต้มแหนงมันนะมันเยอะไงป้าก็เลยต้มเน่ยนั่งต้มมันค่ะขุณนะลูกนะค่ะฮักกไปกันแล้วทุกคนไปสื่อเขาตโตบัดนี้เอ้นี่เราทุกคนฮากกะมาหอนนะเนาะโอ้มีของขายหลายอย่างแล้วทุกคนเนาะ น้ำแ่นางไหคะนี่จ้ะหนูเอาสองถุงค่ะคัะรวมกันเปสามถุงผักกระแห้งนี่บอโอ้โหนี่ดิขาดบัวใดก็คือผักกระแห้งนะทุกคนนี่ข้าวจะไปเห็ดแกงหน่อไม้มาได้แต่ว่าแกงหน่อไม้คือเสียบัวใดเห็ดเห็ดทุกคนเบิ่งหน้าเพราะว่าเขากับบกบกใค่อันนี้เป็นได้เห็ดกระเทากับหนามันกระหยางแน่นะทุกคนก็าได้ เพราะมีเวลาถ่ายให้ทุกคนเหมือ,มอนกัเด้วยักกะเนี่ยกําหนึ่งนะก็มีข้องค้ายหลายอย่างทุกคนเดี๋จะหาเอาบักมีบวัวบใส่บกบวบน,นำน้นทุกคนเฮ็ดบมีเนาะเอาไบ โอ้แนมบเห็นเห็ดแนวกายเห็ดทุกคนใส่เฮ็ดนางฝาทุกคนเอาหลงเนน้อยเนาะเขามากินดอกเน้อย,อยเขาสือ่คข้องเขาเป็นคนหมักเดืองนะทุกคนเนาะเขาสีเดืองเอาดอกง,งามๆมาะอะอะไรพวงามเขากับพวกอาว ตันนี้ดีกว่าวนักขั้มันทร์มันยังขับวดก็มีหอนหุดขับวดหมดเต็มแล้วมันหวานนมันก็ได้ม,มากินมีพริกแห้งไหมคะอาถุงหนึ่งค่ะ นเขากำมัสืมีไายยางเนาะก็้วยุในซอสวยแล้วทุกคนาองย,ยุ้นได้หอมไหมเนะาะเขากำมัสืมีมีลายยางเนาะกับเขากับหนักเอ้ยหลมาเดิอทุกคนลาย,ยางเนาะตรงนั้นตรงนี้ค่ นี่ทุกคนทาก็มาหอนบนนี้เนาะทากให้ให้ลเจ้าพะไทยให้นอหนึ่งดิมากันลเซ้าพะน้าไทยเองว่ะหละทุกคนมีหลายอยานะ่างอ่ะแนี้ทาบดองไปตดาดกรนดหเนาะทุกคนเนะาะามีโดนนาอกกับพีมาด้ายเนาะมาซื้อกับเขาก็สนตำด้วยาซื้อคล้องใส่นะมีมาทุกอย่างทุกคนนะจนะองยังไงง่อ้อมีนทุกคนกระตาย กระต่ายนื้อหมูนี่หมูทุกคนอันนี้ก็หมูเนาะว้ายหมูน้อยทหารมีหลายอย่างนะยังก็มีเบิดทุกคนมเ้างบากอยู่แน่ๆังวๆอยู่เหะดันสรวกซื้อนะทุกคนเนามีครบทุกอย่างอ่ะจักเขาสิเอายั้งแล้วเขาก็เลื่ไปได ก็มีได้ยัางนั้เอทุกคนถ้าก็มาแล้วนะกะจิซ้ำนี่เนาะทุกคนเนาะงเขากะจิขายทุกคนเบิงเ่งแถ่น้องทุกคนเนาะกะเพยที่เขาบอกเบิ่งแถเนาะก็จะลืมเนาะกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาเหตคลิปต่อไปในเด้อทุกๆเด้อสำหรับคิดีเนาะงเขากะจิไปก่อนเนาะทุกคนบ๊ายบาย